Donate ใครที่สนใจอยากจะ donate หรืออยากจะสนับสนุนตัวผมเนี่ย ให้ donate มาทาง True Money เบอร์นี้เลย โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับ และวันนี้ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด สิบ วันในโหมด Hardcore นั่นเองใช่ ถ้าหากว่าผมตายคือผมแพ้เลยนะเออแล้วดูด้านสีด้านหน้าของเรามีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใช่ มันเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี โอ้แต่เป็นข่าวร้ายก็คือมันเป็นหมู่บ้านร้างนั่นเอง
เฮ้อแน่นอนเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราต้องมาปล้นกันสิครับท่านผู้ชม
จังหวะนี้เดินลงไม่ได้ต้องกระโดดลงเดินลงเดี๋ยวพ่อตาย เดินลงกระโดดลงแม่งเลยเจ็บไอ้สัตว์โอ้มันมีซอมบี้ เอ็น พี ซี หน้าโง่ด้วยทำอะไรก็ไม่ได้เลยไอ้ซอมบี้หน้าโง่ดูจากสภาพแล้วหมู่บ้านนี้อาจจะผ่านการศึกมาอย่างโชกโชนทำให้แบบสภาพมันก็เละเป็นขี้แบบนี้โอ้ไอ้ซอมบี้หน้าโง่นี่ตีกูอ้าอ้า หลังจากฟาร์มที่หมู่บ้านเสร็จผมก็ได้ออกเดินทางต่อเพื่อออกเดินทางหา Grand Line ของผมนั่นเองอ๋อไม่ใช่เอาความจริงแล้วในตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องออกเดินทางเนี่ยเพื่อหาของก่อนผมคิดว่าในทะเลทรายน่าจะมี biome ของพวกอ่าพีระมิดอะไรเงี้ยนะก็เลยคิดว่าน่าจะออกเดินทางเพื่อตามหาเหล่าพีระมิดนั่นเองใช่ผมอยากจะได้ของจากพีระมิดนะเพราะผมขี้เกียจฟาร์มของเองเออดูนั่นสิรู้สึกเหมือนกับว่าผมเห็นอะไรแวบๆใช่ผมเห็นอะไรแวบๆมันน่าจะมีพีระมิดอยู่ด้านหน้าจริงๆด้วยนั่นแหละ เออโอ้ my god นั่นไม่ใช่พีระมิดนั่นมันเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใช่มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี สองที่ติดติดกันเอาเป็นว่าเราก็จะทำการปล้นเหมือนเดิม เออเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เราต้องปล้นนี่แหละศักดิ์ศรีของเราศักดิ์ศรีของกลุ่มโจร SASSADA ที่เลื่องชื่อหลังจากที่ตัวผมนั้นได้กระทำชำเราหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เขตทะเลทรายมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะผมก็ได้อ่าคิดและตัดสินใจว่าจะออกเดินทางเพื่อตามหาสมบัติวันพีชต่อไปครับผมใช่ผมจะตามหาแล้วก็ปล้นหมู่บ้านอื่นต่อ <laughs> ผมจะเป็นโจรชั่วแต่ก่อนหน้านั้นเราก็จะทำการมานอนกันตรงนี้ก่อนใช่เราต้องนอนกันก่อนแล้วก็เป็นอันเสร็จคืนแรกของเราผ่านวันแรกไปได้ด้วยดี
โอ้ท่าน SASSADA เก่งที่สุด
หลังจากที่ต้อนรับเช้าวันใหม่ไปได้ด้วยดีผมก็ได้ทำการออกเดินทางมาจนถึงบึงน้ำเน่าใช่ครับบึงน้ำเน่าคนอื่นอาจจะเรียกว่าบึงเห็ดหรือว่าแบบแหล่งน้ำเน่าอะไรแบบนี้ก็เรื่องของมึงไงแต่กูจะเรียกว่าบึงน้ำเน่าอะไรเพราะมันฟังดูทุเรศดีใช่มันฟังดูทุเรศดีแต่ก่อนหน้าที่ผมจะออกเดินทางต่อผมต้องมาขุดไม้ขุดอะไรกันก่อนนะครับเพื่อทำการหาทรัพยากรที่ดีหลังจากการขุดไม้ไปได้สักพักผมก็ได้มาเจอกับหวานใจของผมใช่มันก็คือเหล็กนั่นเองผมก็ได้ทำการขุดมันแบบนี้เลย <laughs> สกรรมมันได้หมดเลยเฮ้อเหล็กกับไม้กูก็ไม่เว้นปล้นหมู่บ้านเผากระท่อมแม้กระทั่งเหล็กอะไรก็ขุดไปให้หมดแล้วทำลายทรัพยากรธรรมชาติ <laughs> กูมันเป็นคนเลวใช่กูเลวมากเลวเฉพาะในเกมมันด้านนอกกูเป็นคนดีมากดีสุดๆแล้วเราก็เจอถ่านด้วยเราก็ทำการขุดภูเขาให้แหว่งไปครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมดูจำและนำเอาไปใช้ครับ
โอ้ท่าน SASSADA อัจฉริยะที่สุดเลย ไม่มีท่านเราคงตายกันหมด
หลังจากที่ขุดกันไปได้สักพักเราก็ได้เจอแหล่งฟาร์มชั้นดีของเราครับใช่เราเจอถ้ำ <laughs> หลังจากนั้นเราก็มาบุกรุกถ้ำต่อเลย <laughs> หลังจากที่ทำการว่าขุดภูเขาให้แหว่งไปทีนึงแล้วนะตุกขัดตัดไม้ทำลายป่าด้วยเราก็มาทำการขุดในเหมืองกันต่ออีกอะ โอ้รู้สึกก็ว่าได้ยินเสียง monster อ้าฮะนี่ไงกูเจอมึงแล้วนี่นี่ฮะกูตี monster ตายด้วย pickaxe กูเก่งหรือเปล่าล่ะ
เก่งที่สุดเลยครับท่านศาสดา
หลังจากที่ได้ผ่านการทำบาปแล้วก็ได้ผ่านการฟาร์มมาอย่างโชกโชนผมก็ได้คิดว่าผมควรจะต้องออกเดินทางต่อแล้วอะครับโอเคโอเคกูเจ็บใช่กูเจ็บมากฮันแน่ฮะรู้สึกว่ามันค่ำแล้วใช่ไหมใช่เราต้องนอนกันไล่แล้วท่านผู้ชมเราต้องนอนกันตรงนี้ใช่นอนตรงนี้โอเคแล้วก็ทำการผ่านคืนที่สองไปได้ด้วยดียินดีต้อนรับ welcome สู่เช้าวันใหม่ที่แสนสดใสอากาศดีมีนกร้องด้วยครับผมในวันนี้ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่าการที่เราจะต้องมานั่งตัดไม้เหมือนเดิมใช่เราต้องใช้ทรัพยากรของไม้อย่างเยอะเลยใช่ครับเราต้องใช้ไม้เยอะมากเพราะฉะนั้นนะเราที่ต้องใช้ไม้เยอะก็จะต้องมาตัดไม้ทำลายป่ากันแบบนี้แหละครับ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยการทำลายทำลายป่าเนี่ยไม่นะครับมันไม่ดีแล้วซึ่งตัวผมที่ได้ทำการตัดไม้ทำลายป่าไปจนเฮี้ยนป่าแล้วเนี่ยก็ได้ทำการหามามองฮวงจุ้ยสร้างบ้านนะครับก็เนี่ยสร้างตรงนี้นี่แหละเออใช่สร้างตรงนี้โง่ๆเลย <laughs> แล้วเราจะมาดูกันว่าผมจะสามารถสร้างได้ยิ่งใหญ่แค่ไหนเออพวกมึงก็ไม่ต้องหวังสูงอะนะคนแบบกูก็ไม่สามารถสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าโก้ได้หรอกกูก็สร้างโง่ๆแบบนี้แหละตามสไตล์ของกูแหละเนี่ยมันก็สร้างแบบนี้นี่แหละใช่สร้างโง่ๆสร้างโง่ๆตามสไตล์คนมีเซลล์สมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ <laughs> ไม่ได้พาดพิงใครเลยจริงๆนะเอาเป็นว่ากูด่าตัวเองแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราจะต้องทำการมานอนกันก่อนใช่เราต้องนอนตรงนี้ก่อนแล้วก็ทำการผ่านคืนที่สามไปได้ด้วยดียินดีต้อนรับสู่วันที่สี่เช้าวันใหม่ที่แสนจะสวยงามของเราส่วนในวันนี้นั้นเราจะทำการมาขุดเหมืองกันแล้วซึ่งเหมืองที่เรามาขุดเราก็มาขุดหลังบ้านเราแม่งเลย <laughs> ใช่เราไม่ต้องไปไหนไกลหรอกกูขุดเหมืองหลังบ้านกูนี่แหละขุดดื้อๆไปตรงนั้นเลย
โอ้ท่านศาสดาอัจฉริยะที่สุด
<laughs> ชมกูเข้าไปพวกนางโง่โอเคตัวผมที่ได้ทำการสะสมหินมาได้สักพักเนี่ยผมก็ได้ทำการคิดนะครับว่าผมควรจะเลิกขุดสักทีเพราะว่ามันขุดไปลึกมากเลยอ่ะใช่ความจริงแล้วผมขุดเหมืองตอนนี้ไม่ได้ขุดเพื่อหาเหล็กหรือหาถ่านนะแล้วนะผมหาขุดเพื่อหาหินเฉยๆผมต้องการหินมาสร้างบ้านใช่ครับทุกอย่างมันอยู่ในแผนของผมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมทุกคนตอนนี้ตัวผมเนี่ยคิดว่าผมน่าจะต้องเดินทางไปยังหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ร้างอะนะถามว่าไปทำไมผมต้องไปเพื่อไปเอาเตาโม่เหล็กใช่มันชื่อเตาโม่เหล็กหรือเปล่าเรียกว่าเตาเผาแร่เออพวกมึงเรียกว่าเตาเผาแร่แต่กูจะเรียกว่าเตาโม่เหล็กมีปัญหาหรือเปล่า <laughs> ใช่กูจะเรียกเตาโม่เหล็กนี่แหละโอเคเราก็จะทำการขุดมันแบบนี้ใช่ขุดแบบนี้เออแล้วก็ทำการปล้นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เออหลังจากที่ปล้นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยตัวผมก็ได้ทำการมาแต่งเติมหลังคาบ้านครับผมใช่ครับเพราะว่าฝนมันตกใส่หัวเดี๋ยวผมจะเป็นไข้เอา
โอ้มันก็แน่อยู่แล้วคนหน้าตาดีแบบผมมันก็ต้องรักสุขภาพสิครับท่านผู้ชมหน้าตาดีแล้วไม่รักสุขภาพมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะเฮ้อ
ฮะใช่เลยครับท่านศาสดาหน้าตาดีที่สุดเลย
ดีมาก
ไม่มีใครหน้าตาดีกว่าท่านอีกแล้ว
ถูกต้องเลยพวกนางโง่จริงที่สุดใช่กูหน้าตาดีที่สุดเลยแรกก็เป็นอันผ่านวันที่สี่ไปได้เป็นที่เรียบร้อยตื่นเช้าขึ้นมาต้อนรับสู่วันที่ห้าของเราโอ้ดูนั่นสิผมเจออะไร ตายห่าไปซะเอาเชือกฟรีไหมกู <laughs> กูได้เชือกฟรีโอ้โหนะครับขณะนี้ฝั่งแดงกำลังโจมตีฝั่งน้ำเงินนะครับผมใช่ฝั่งน้ำเงินได้รับ damage เสียหายไปอย่างมากแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นปัญหาเลยฝั่งน้ำเงินทำการโจมตีต่อด้วยหมัดฮุกแล้วหลังจากนั้นตัวผมก็ได้ทำการมาตัดไม้กันต่อตรงนี้ใช่ผมต้องมาตัดไม้ต่อเพราะว่าทรัพยากรไม้ของเรามันไม่เพียงพอผมอยากจะลง mod ที่แบบขุดต้นไม้ทีนึงได้ทั้งต้นเลยนะเพราะผมขี้เกียจตัดต้นไม้มากมันเป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อโดยเฉพาะต้นไม้ที่มันมีหลายบล็อกนั่นเองใช่ไอ้ต้นไม้โอ้ ท่านผู้ชมเราดูกันสิเราเจอเราเจอเอเลี่ยนต่างดาวอีกแล้วอ่ะใช่มันคือเอเลี่ยนต่างดาวดูสิมันมีประกายปิ๊งปิ๊งด้วยหลังจากเสร็จกิจจากการเชยชมเอเลี่ยนต่างดาวตัวผมก็ได้ทำการมาจัดพื้นบ้านใหม่นะครับผมเพราะว่าพื้นบ้านแบบหญ้ามันค่อนข้างจะดูเชยดูสกปรกดูโง่แล้วก็ดูสัตถุนแล้วก็ดูกากเกลื่อนมากๆนะครับผมใช่แล้วผมก็ทำการนอน แต่นอนไม่ได้ใช่ผมต้องการนอนผมต้องการนอนเป็นอย่างมากโอเคตอนนี้เรานอนได้แล้วแล้วเราก็สามารถผ่านวันที่ห้าไปได้ด้วยดีนั่นเองวันที่หกผมเริ่มกลุ้มใจกับเรื่องของอาหารของผมแล้วผมก็เลยต้องทำการมาสร้างฟาร์มกันใช่ครับผมต้องทำการวางบล็อกน้ำก่อนใช่เราต้องทำการสร้างน้ำแบบไม่มีขีดจำกัดแบบนี้และหลังจากการเตรียมน้ำเสร็จแล้วเราต้องทำการมาพรวนดินกันต่อนะครับพรวนกันแบบนี้เลยการพรวนดินก็ง่ายๆเราก็แค่เตรียมไอ้อุปกรณ์หน้าโง่อันนี้แล้วก็มาพรวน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 โง่ๆแบบนี้ครับง่ายๆ
โอ้ SASSADA เก่งที่สุด SASSADA เก่งโคตรๆไม่มีท่านเราคงตายกันหมด
อยู่แล้ว เอาอยู่แล้วมันเป็นความจริงล้วนๆเลย
ท่านเป็นผู้คิดค้นวิธีการพรวนดินขึ้นมาท่านทำให้พวกเราสามารถใช้วิธีการพรวนดินในการหาอาหารและก็หุงอาหารกินเองได้
อยู่แล้วมึงพูดถูกทั้งหมดเลยไอ้หำลูกพ่อ <laughs> กูเก่งแบบนั้นแหละกูเก่งมากกว่านั้นด้วยใช่เราก็ทำการพรวนดินแบบนี้กันต่อเลย <laughs> กูมีกำลังใจการเล่นขึ้นมาทันทีโดนอวย <laughs> โอเคเราจะทำการเตรียมพื้นที่ให้ค่อนข้างจะเยอะนะเพราะว่าเราต้องปลูกผักหลายอย่างเลยหลักๆก็น่าจะปลูกข้าวกับมันนั่นแหละใช่หลังจากที่ผมพรวนดินเสร็จผมต้องทำการมาปูพื้นเพิ่มนะครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วผมยังปูไม่เสร็จเลยผมจะทำการปูพื้นด้วยดินเออไม่ใช่ดินเนี่ยมันเป็นหินใช่มันเป็นหินเรียบใช่ครับหินเรียบที่จะได้จากการเอาหินมาเผาอะครับมันก็จะได้เป็นหินเรียบแบบนี้สวยงามมากเลยเหมาะแก่พระเจ้าอย่างข้ายิ่งนักหลังจากการต่อเติมพื้นที่พื้นบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยผมก็ทำการมาเอ่อขุดไม้ต่อใช่ครับขุดไม้ไม่รู้ขุดไปทำไมอะก็ขุดไปก่อนก็แล้วกันขุดเอาไว้ก่อนเผื่อไม้ที่บ้านมันหมดเตือผมที่ขุดไม้จนดึกก็ทำการต้องมานอนกันต่อนะครับใช่ผมต้องมานอนเพราะเราขุดไม้กันดึกมากเลยและก็เป็นอันผ่าน quest วันที่หกไปได้ต้อนรับสู่วันที่เจ็ดนั่นเองเออยินดีต้อนรับสู่วันที่เจ็ดเช้าที่สดใสขี้ตาเปียกมาเลยทีเดียวเช้าวันนี้เนี่ยเราจะทำการมาสร้างสะพานเชื่อมพื้นดินตรงนี้กันก่อนนะครับเพราะพื้นดินตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นดินที่ตัดกันและซึ่งพื้นดินที่ตัดกันตรงนี้มันไม่มีสะพานนั่นเองใช่มันเดินลำบากยากลำบากมากเลยเวลาเราเดินนะเนี่ยใช่พอเวลามีสะพานก็จะเดินง่ายขึ้นนะนะเออถามว่าเราสร้างสะพานไปทำไมนะเหรอ <laughs> มันก็ง่ายๆเราจะใช้สะพานนี้ในการไปปล้นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ยังไงล่ะ หลังจากตัวผมที่ได้ทำการปล้นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไปได้ผมก็ได้ทำการเอาพืชผลผลิตที่ผมไปขโมยพวกมันมามามาปลูกในสวนของตัวเองนะครับเหี้ยเหี้ยจริงๆเลยไม่มีใครเหี้ยกว่ากูอีกแล้วโอ้ไม่ไม่ไม่แต่เรียกว่าเหี้ยไม่ได้กูเป็นคนดีดีในทางของกูนะที่ไม่ได้ดีในทางของคนอื่นนะนะดีแค่ทางของกูคนเดียวแค่นั้นนะพูดง่ายๆคือกูเห็นแก่ตัว
อ๋อพูดแบบนี้มันก็แรงเกินไปอ่ะเราพูดแบบนี้กันดีกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเออเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ทำการมาเจอเหมืองกันตรงนี้ใช่เราก็ทำการมาขุดเหมืองกันต่อใช่ครับเรามาขุดเหมืองกันตรงนี้ใช่แล้วเราก็ต้องเอาทำการเอาทองแดงไปด้วยแล้วก็เราก็มาเอาเหล็กตรงนี้ไปด้วยนะครับเราก็ขุดกันตรงนี้กันนานมากเลยแล้วก็ขุดตรงนี้ไปสักพักหนึ่งโอ้ให้ตายสิกูเล่นอยู่ตรงนี้มาประมาณหกวันกูเพิ่งมารู้เนี่ยว่าใต้บ้านของกูมีเหมืองอ่ะใช่กูเพิ่งมารู้จริงๆนั่นแหละโอเคแล้วก็ขุดทองแดงตรงนี้ต่อโอ้ตรงนี้มันมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเหมืองหรอกนะมันก็เป็นแค่แบบไบโอมเล็กๆอะนะแต่ระหว่างที่เราขุดนั้นเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราขุดไปจนค่ำมืดกันแล้วอะนะครับใช่เราต้องแบบทำการเนี่ยเตรียมพร้อมในการเข้าไปนอนกันต่อเพราะว่าเราอยู่กันดึกมากซึ่งผมต้องทำการฝ่าดงความมืดกันไปเพราะว่าผมกลัว creeper มันเกิดอะนะถ้า creeper มันเกิดมันก็จะระเบิดตุ้มใส่เราแล้วเราก็ทำการผ่านคืนนี้ไปได้เป็นที่เรียบร้อยยินดีต้อนรับสู่เช้าวันที่เก้าเช้าวันที่แสนจะสดใสเออไม่ใช่วันเช้าวันที่เก้าเช้าวันที่แปดเอ้ยมึงกูรีกูจะรีบไปไหนเนี่ยในวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่หัววันเลยเราจะมาทำการสร้างคอกวัวกันนะใช่คอกวัวคอกวัวนี้เนี่ยนะเราจะทำการเลี้ยงวัวของเราไปตั้งแต่วันนี้ใช่เราจะนี่นี่เราจะทำการเนี่ยตกแต่งให้มันสวยงามด้วยนะเหมาะสมแก่คอกวัวของพระเจ้าหน่อย <laughs> วัวของพระเจ้า
เออคิดๆไปชื่อนี้ก็เท่ดีนะเนี่ย
อ๋อคามิสมะแกเข้ามาได้แล้วพวกสัตว์หน้าขนทั้งหลายรีบๆเข้ากันมาให้ดีก่อนที่จะเกิดการนองเลือดใช่กูเป็นคนที่ชั่วร้ายมากถ้าไม่เข้ากันมาดีๆกูจะเฉือนคอพวกมึงเรียงตัวเลยโอเค อืมนี่นี่ไม่ฟังไงไม่ฟังไงนี่มึงเข้ากันมาทีละตัวพ่อมึงจะตายหรือไงวะฮะโอ้ไม่เข้าใจกันหรือยังไงมึงก็เข้ากันมาทำไมละทีละสองตัวมึงเข้ามาทีละตัวเซ่เออแค่นั้นแหละนี่วางประตูดักปิดแม่งเลยรำคาญอยู่ในนั้นไปจนตายซะพวกนางโง่และหลังจากนั้นก็เป็นอันถึงวันกลางคืนไม่ใช่วันกลางคืนตอนกลางคืนใช่ตอนกลางคืนแล้วก็เป็นอันผ่านคืนพี่ผ่านคืนที่แปดที่อะไรผ่านวันที่แปดไปได้ด้วยดียินดีต้อนรับสู่เช้าวันที่เก้าใช่เช้านี้เป็นเช้าวันที่เก้าแล้วเช้าวันที่เก้านี้เนี่ยเราก็จะทำการมาสร้างโรงเก็บของกันโดยที่เราจะใช้หินเรียบมาสร้างเป็นหินบล็อกที่แสนจะสวยงามแล้วก็เราจะทำการสร้างโรงเก็บของกันตรงนี้ใช่สร้างด้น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 สดตรงนี้เลยนี่แหละไอ้พวกหินหน้าโง่ผมอยู่ด้านบนนี่เก็บมันนี่เออแค่นั้นแหละใช่แล้วเราก็จะทำการสร้างแบบกระท่อมเล็กๆพอนะคือแบบสร้างเอาไว้เก็บของอ่ะมึงเข้าใจไหมไม่ได้สร้างไว้เก็บคลังสมบัติแบบโอ้โหมันสมบัติมีเพชรเป็นพันเม็ดล้านเม็ดแบบนี้มันต้องแบบจริงจังจ๋านะเข้าใจไหมกูมีแปดกูมีสมองอยู่แค่แปดหมื่นสี่พันเซลล์กูจะสร้างเหี้ยอะไรได้สวยงามนักหนาล่ะคือโง่อะคือกูโง่มันเข้าใจหรือเปล่า <laughs> และหลังจากนั้นเราก็จะทำการเนี่ยมาปูกระเบื้องปูพื้นกันต่อไม่ใช่ปูกระเบื้องกระเบื้องเอาปูบล็อกทำไมกูชอบพูดลิ้นพันมันก็ไม่เข้าใจเลยโอเคเก็บบล็อกพวกหินโง่ๆพวกนี้ไปซะแล้วก็วางประตูเฮ้สวยงามแค่นี้แหละแค่นี้มันก็จะสวยงามมากๆใช่ตามระดับของคนหล่อหลังจากนั้นพอสร้างอันนั้นเสร็จแล้วผมก็ทำการเนี่ยมาสร้างอ่าบ่อน้ำใช่ก็เรียกว่าบ่อน้ำใช่ไหมบ่อน้ำบาดาลโอเคก็วางบล็อกแบบนี้บ่อน้ำของเราเราจะสร้างแบบอ่าไม่ต้องให้มันหรูหรามากก๊อป เอ็น พี ซี มานั่นเองใช่ผมเป็นคนขี้ก๊อปคนขี้ก๊อปที่หน้าตาดีที่สุดยังไงล่ะโอเคก็วางบล็อกน้ำบล็อกสุดท้ายนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วบึงบาดาลของเราเราก็ทำการมาต่อเติมหลังคาให้มันอีกนิดหนึ่งอ่าก่อนจะต่อเติมหลังคาเราต้องทำการเหมือนมีการสร้างไม้ค้ำด้วยนะคือตามคือมึงลอกตาม เอ็น พี ซี มาเป๊ะๆเข้าใจไหมแล้วก็เป็นอันผ่านวันที่เก้าไปได้ด้วยดีเช้าวันที่สิบของเราเราก็ทำการมาสร้างหลังคาพอเราสร้างหลังคาเสร็จเนี่ยเราก็มีอีเวนต์ใหม่ของเราอีเวนต์นั้นมันก็ง่ายๆคือเราจะมาสร้างอ่าลูกระฆังกระดิ่งใช่ ถามว่าผมไปเอาลูกระฆังกระดิ่งมาจากไหนเนี่ยคือผมไปขโมยมาจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เหมือนเดิมนั่นแหละ กูเป็นคนชั่วอยู่แล้วชั่วแล้วก็ต้องช่วยมันครบสูตรเซ ก่อนที่เราจะสร้างระฆังและก็กระดิ่งเนี่ยเราจะทำการมาปูพื้นตรงนี้มันดูสวยงามเป็นทางเดินนะแล้วก็เราก็จะสร้างสะพานกันด้วยใช่เราจะสร้างสะพานกันด้วยสะพานทอดฝั่งริมน้ำนะถามว่าสร้างไปทำไมสร้างไว้ตกปลาเสียพวกโง่แต่ก็ไม่ได้มีปลานะก็ไม่รู้ตกเหี้ยอะไรเหมือนกันเผื่อบางที่จะมีแบบเออเพชรอยู่ในแม่น้ำอะไรแบบนี้ <laughs> อยู่แล้วแม่น้ำของพระเจ้ามันก็ต้องมีเพชรมีทองหล่นอยู่เป็นธรรมดาก็จะไม่ไอ้พวกที่แบบแม่น้ำคนโง่แบบพวกมึงก็คงจะไม่มีหรอกนะมีแค่กู <laughs> โอเคแล้วหลังจากนี้เราก็จะทำการมาปักทอชกันก่อนใช่ปักทอชกันแบบนี้นี่แหละนี่นี่ปักแบบนี้ ใช่ปักปักเพื่อความสว่างไสวใช่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มืดๆนะกูกลัวความมืดกูกลัวว่าจะมีอะไรมางาบกูตอนที่กูอยู่กับในที่มืดๆอะนะโอเคแล้วก็เราก็ต้องไม่ลืมที่จะต้องมาปิดไฟในบ้านกันด้วยนะแล้วก็เราก็ทำการนอนกันแล้วก็เป็นวันผ่านวันที่สิบไปได้นะครับผมใช่เราเล่นโหมด hardcore ผ่านวันที่สิบไปได้เป็นที่เรียบร้อยแต่ใช่เราผ่านวันที่สิบแต่เราก็ต้องเล่นต่อเพราะว่าเราต้องผ่านวันที่สิบให้ได้เข้าใจไหมคือสิบวันไม่ใช่ว่าแบบพอสิบวันปุ๊บคือมึงจะผ่านเลยคือมึงต้องเล่นให้จบวันที่สิบก่อนนั่นเองไม่ความจริงไม่เกี่ยวหรอกกูแค่อยากจะเล่นวันที่สิบให้พวกมึงดูเพราะวันที่สิบเนี่ยกูเล่นเกินมาแค่นั้นแหละ โอเคเราจะทำการมาวางกระดิ่งกันที่หน้าวัดของเราไม่ใช่หน้าวัดหน้าบ้านใช่เราต้องพูดให้มันแบบดูดีหน่อยที่พูดหน้าวัดเหี้ยอะไรมึงเนี่ยจะตั้งห่วงซุยไงและทีนี้เราจะมาทำการวางหัวฟักทองนะครับผมเพื่อความสวยงามและการสร้างบรรยากาศที่แสนดีนั่นเองนี่ไงหัวฟักทองสวยๆงามๆแบบนี้เลยแล้วก็เป็นอันจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยที่สำคัญที่สุดคืออย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้ไอช่องของเราเนี่ยได้โตขึ้นไวขึ้นนั่นเองถ้าหากว่ายอดวิวคลิปนี้ดีผมจะทำ อี พี ต่อไปขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม
แต่ถ้าหากว่ายอดวิวของมันไม่ดี
กูก็จะทำ อี พี ต่อไปเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> สรุปก็คือกูไม่สนยอดวิวนั่นเองกูจะทำนั่นแหละต่อให้แบบทำไม่ทำหรือไม่ทำก็ตามนะก็คือแบบกูทำเพื่อคนดูของกูเท่านั้นแหละใช่ใครที่อยากดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องดูนะโอเควันนี้ก็แค่นี้แหละบ๊ายบายครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม